ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายเกียรติศักดิ์ ศรีวงษ์ชัย รองปลัดเมืองพัทยาได้เป็นประธานในการติดตามโครงการพัฒนาเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายจักรินทร์ หินอ่อนผู้จัดการ NTI นะคะในที่ประชุมได้มีการพูดถึงการติดตามหนังสือขออนุญาตดำเนินโครงการวางท่อร้อยสายสื่อสารใต้ดินถนนพัทยาสาย 2 นะคะซึ่งได้มีการลงพื้นที่สำรวจพบว่ามีปัญหาอุปสรรคใต้พื้นผิวจราจรเส้นทางที่จะดำเนินการก่อสร้างพบว่าบางพื้นที่ไม่สามารถวางบ่อพักได้สำหรับโครงการวางท่อร้อยสายสื่อสารบริเวณถนนพัทยาสาย 2 นั้นนะคะทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติมหาชนได้ดำเนินการวางท่อคอนกรีตเสริมเหล็กบนผิวจราจรสาย 2 นายเกียรติศักดิ์ ศรีวงษ์ชัยรองปลัดเมืองพัทยาชี้แจงกับหน่วยงานว่าแผนโครงการทำการขุดเจาะหรืองานก่อสร้างในอนาคตจะดำเนินการไปพร้อมๆกันนะคะอยากจะให้ทุกหน่วยงานตั้งป้ายรับผิดชอบการก่อสร้างหากพบปัญหาข้อร้องเรียนจะได้ติดตามให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นแก้ไขโดยตรงต่อไปค่ะทั้งนี้ในมติที่ประชุมยังไม่อนุญาตให้โครงการวางท่อร้อยสายสื่อสารบริเวณถนนพัทยาสาย 2 ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติมหาชนนั้นดำเนินการก่อสร้างนะคะซึ่งจะได้มีการประชุมในครั้งหน้าอีกครั้งค่ะ
หรืออะไรเนี่ยเอาเคสของประเด็นเนี้ย
ที่สองก็คือย้ายจากบัวขาว มาเส้นสายสองจากแยก
ในการทำงานเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องนะฮะเช่นว่า
เร่งดำเนินการนะครับในการพิจารณาเรื่องการขอใช้พื้นที่